สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ นะนำพระอีกรุ่นหนึ่ง นะไปจังหวัด เขาเรียกว่าสงขลาอีกนะ คลิปก่อนก็เป็น นะ รูปหล่อของ เขาเรียกอะไร หลวงพ่อสิทธิชัยวัดทรายขาววันนี้เราก็ไปอีกที่หนึ่งนะ เป็นรูปหล่อรุ่น3เขาเรียกว่ารุ่น3นะรุ่นนี้เขาเรียกรุ่น3นะครับ เป็นรุ่น3เขาเรียกว่า รูปหล่อของหลวงพ่อเรือง นะครับ หลวงพ่อเรืองอุดกริ่งนะอุดกริ่ง นะครับ คือ ที่เอามาแนะนำเนี่ยก็เป็นพระที่อะไรอะ เป็นพระที่มันมีประสบการณ์ นะครับ พระอะไรถ้ามันเกิดประสบการณ์นะ ก็ อยากจะให้เพื่อนได้รู้จัก นะครับ อยากให้เพื่อนได้รู้จัก เวลาไปเจอนะที่ไหนหรือเพื่อนไปไหว้พระที่ใดหรือไปเที่ยวหรือไปอะไรก็แล้วแต่นะ เพื่อนๆก็จะได้แบบว่า นะครับเพื่อนๆก็จะได้รู้เฮ้ย นี่พระบ้านเรานะ นะครับจะได้เอาไป เขาเรียกว่าอะไร จะได้นิมนต์ท่านกลับบ้านนะจะได้นิมนต์ท่านกลับบ้าน นะครับ ของพวกนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นหาง่ายแล้วผมว่านะ ยิ่งเป็นเกจิเก่าๆเกจิดังๆนะครับ นะ เกจิเก่าๆเกจิดังๆ โอกาสที่เราจะได้เจอโอกาสที่เราจะได้พบเนี่ย นะ มันก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง เพื่อนก็จะมา ของพวกนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะไปเจอแบบง่ายๆหรือพบง่ายๆนะครับ และยิ่งเป็นวัตถุมงคลนะครับ ที่เป็น ยุคเก่าๆยุคโบราณนะครับเกจิยุคเก่ายุคโบราณแล้วเนี่ย นะ โอกาสที่เราจะพบโอกาสที่เราจะเจอนั้น มันไม่ง่ายเลยเพื่อนๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเข้ามาดูในช่องผมนะ มาดูในช่องผม นะครับ เพื่อนๆอาจจะเจอและจำได้ว่าเอ้ยเคยเห็นในช่องของคุณธนเดชเขาเนี่ยนะช่องที่เขาคุยสบายสไตล์นายธนเดชเนี่ย เขาเอาพระรุ่นนี้มาแนะนำ นะครับเอามาแนะนำ พอเจอจำได้ เก็บ ถูกไหมครับ นี่คือการที่เรา เข้ามาชมคลิปช่องผมนี่คือประโยชน์ที่ท่านจะได้รับก็คือผมบอกแล้วไงผมมีพระหลากหลายจังหวัดผมไม่เน้นว่า ต้องชี้ตำหนิต้องนี้ตรงโน้นต้องดูตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วฟันธงฉับๆว่าเป็นของดีของแท้ การจะดูพระดีพระแท้เนี่ยนะครับ มันก็อยู่ที่หลักการพิจารณาของแต่ละบุคคล อยู่ที่ความชำนาญ นะครับ อยู่ที่การรู้พระว่าพระอย่างนี้ทำมาด้วยอะไรนะ คือเราอย่าไปหนึ่งแหละการดูผมที่บอกเราไปเข้าข้างตัวเองก็ไม่ได้ นะเราต้องมองอะไรที่มันเป็นภาพของความเป็นกลางอะ แต่สิ่งหนึ่งอะเราต้องจำแบบพิมพ์ที่ผมบอกอะ จำพระได้ รู้จักพระรู้จักประวัติการสร้างรู้จักพระนี่คือสำคัญสุดพอหยิบขึ้นมาปุ๊บอ่านแล้วรู้เลยว่านี่คือหลวงพ่อเรืองนะ รุ่นนี้หน้าตาแบบนี้พิมพ์แบบนี้อ๋อน่าจะเป็นรุ่น3นะหรือรุ่นอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่วัดอะไรอำเภอ จังหวัดอะไรจังหวัดสงขลานะ อย่างเงี้ย เฮ้ยเราก็ สามารถที่จะตัดสินใจได้แล้วว่าเอ้ยเราจะเช่าหาเพราะอะไรรุ่นนี้พอดูประวัติพอดูข้อมูลแล้วโอ้โหมันมีประสบการณ์เยอะแยะนะ เอาไปใช้นี่คนใช้แล้วมันเกิดประสบการณ์เกิดพุทธคุณที่ปรากฏให้เห็นได้ชัดเจน นะครับ เราก็เก็บ เนี่ยคือข้อได้เปรียบที่เพื่อนเข้ามาดูช่อง ที่เป็นกลางไง คือผมจะบอกทุกครั้งนะครับว่าเอ้ยถ้าเราไปชี้จุดชี้ตำหนิอย่างโน้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้พระเก๊ทุกอย่างมันก็ทำตำหนิทำอะไร มันได้ ทำได้หมดถอดออกมาได้หมดแล้วถอดมาบางทีดีกว่าของใครที่อีก นะความคมความชัดตำหนิครบ นี่แหละคือข้อที่มัน ทำให้เราสับสนนะ แต่จะเพื่อนจะไม่สับสนเลยเพราะว่าถ้าเพื่อนมีความรู้ นะถ้าเพื่อนมีทักษะที่ดีมีความรู้ที่ดีมีความเข้าใจใน พระ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะเขานะรุ่นนี้เป็นชื่ออะไรอาจารย์คนไหนปลุกเสกรุ่นนี้สร้างอะไรทำด้วยวัตถุ อะไรที่เป็นตัวประกอบในการสร้างมวลสารเป็นอะไรนะ สร้างในพิธีไหนพ.ศ.ไหนปีไหนไอ้อย่างเงี้ยเพื่อนจะเริ่ม เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นละ พระเก่าก็ต้องดูอายุถูกไหมดูความเก่าดู วัตถุที่ทำในยุคนั้นว่าเป็นทองแดงแบบไหนเป็นเนื้อยังไงทองเหลืองยังไง มันหนีไม่พ้นความจริงหรอกครับถ้าเรารู้ขั้นตอนและรู้พื้นฐานในการพิจารณาพระ ถูกไหม นี่ข้อสำคัญเลยนะครับท่านจะต้องจำให้แม่นเลยต้องรู้พระ ผมทำคลิปขึ้นมาผมแนะนำพระปุ๊บท่านเห็นปุ๊บท่านก็อยากได้ความรู้เพิ่มท่านเข้าไปหาข้อมูลใน Google เพิ่ม ไปอ่านประวัติไปอ่านพิธีการสร้างไปอ่านประสบการณ์ที่คนนำไปใช้อันนี้เขาเรียกว่าการหาความรู้เพิ่มเติม ถูกไหมครับ คือความรู้มันไม่ได้จำกัดว่าให้มึงอย่าไปเรียนต่อนะมึงอย่าไปหาความรู้เพิ่มเติมขึ้นมานะไม่มีใครห้าม อยากรู้อะไรอยากรู้ให้มันชัดแจ้งอยากรู้ให้มัน นะครับ ให้มันกระจ่าง นะเพื่อนก็เข้าไปหาข้อมูล เพิ่มเติม นะ อย่างวันเนี้ยนะครับคลิปเนี้ยก็เป็นหลวงพ่อเรืองนะ หลวงพ่อเรืองท่านก็คือพระที่มีแบบโอ้โหนะ เอาว่าเป็นพระที่นะครับ วัดหัววังเนี่ยนะ มีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะเป็นพระโบราณโบราณนะมีชื่อเสียงโด่งดังมาก นะครับ ซึ่งนะรูปหล่อรุ่นแรกท่านก็ว่าไปหายากสุดๆนะครับมีราคาก็สูงแต่อย่างเงี้ย ถ้าเป็นรุ่นนี้รุ่น2รุ่น3รุ่น3เนี่ยก็ยังพอหาได้และราคาก็จับต้องได้ไม่แพง แต่เราเอาไว้วะนะครับที่ผมบอกอะเราเช่าเอาพุทธคุณเราเก็บเอาพุทธคุณ นะอย่าไปเรื่องมุ่งเรื่องการตลาดถ้ามุ่งเรื่องการตลาดบางทีเราจะพลาด ได้ของปลอมกลับบ้านแต่ถ้าเรามุ่ง พุทธคุณ นะครับเราอาจจะได้พระดี เอาไปใช้ นะครับโอเคเพื่อนๆดูนะลักษณะของ นะฮะ เนี่ยเพื่อนดูดิเพื่อนดูหนึ่งแหละเพื่อนดูในเรื่องของ พิมพ์ของท่านก่อน ดูพิมพ์นะแล้วก็ดูเห็นไหมมันมีการอุดกริ่งแล้วมีตัวอุนะ ถ้าอุดกิ่งตัวอุเนี่ย ลูกเนี้ยมันก็จะอยู่ประมาณปีไม่แน่ใจว่าปี30กว่าหรือเปล่า นะครับ คือการอุดกริ่งเห็นไหมพอพระทางสายใต้เนี่ยตั้งแต่ปี1มาปี11ตั้งแต่หลวงปู่ทวดปี11ก็มีอุดกริ่งขึ้นมาอุดกริ่งขึ้นมาแล้วก็มีการอุดแล้วก็ใส่ตัวอุตัวอย่างเงี้ยผมเห็นหลายหลวงพ่อนะ หลายหลวงพ่อทางใต้เนี่ย นะครับพอ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเหมือนกับ นิยมกันทำเป็นแบบหลวงพ่อแต่ละวัดก็จะทำออกมาแล้วก็วัดแต่ละวัดทำเนี่ยก็จะเอาแนวเนี่ยไหมนี่ก้นอุ นะครับนี่เขาเรียกว่าก้นอุดกิ่งก้นอุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายวัดหลายวัดตั้งแต่ปี หลวงปู่ทวดปี2511ขึ้นมาก็จะมีการอุดกิ่งอย่างเงี้ยนะหลวงปู่ทวดรูปหล่อท่านอ่ะปี11อ่ะ ก็จะมีอุดอุตัวมิตัวอะไรอย่างเงี้ยตัวมะตัว อุนะมีอุอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปดูข้อมูลอันนี้เป็นเรื่องของ การสร้างนะครับมันก็จะล้อกันมาเพราะพื้นที่มันใกล้อย่างสงขลาปัตตานีอะไรอย่างเงี้ยทำนะหลายๆหลวงพ่อนะครับไปดู นะ เจอก็เก็บเพื่อนเจอก็เก็บนี่ของดีแน่นอนนะครับเห็นไหมครับดูเอาดูอีกทีหนึ่งนะดูซ้ำกันอีกทีหนึ่งนะ เห็นไหมครับเห็นไหม เพื่อนดูไหมอุดอุตัวอุนี่เขาเรียกว่า แค่ตัวยันอุดนี่ก็ นะมีความขลังมีความเขาว่ารุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับรุ่นนี้ประสบการณ์มาก พอมีประสบการณ์มากก็หายากแล้วของก็เริ่มไม่มีแล้วนะ ของเริ่มไม่มีแล้วจะหาจะอะไรก็ยากแล้ว นะครับโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ